เบิ่งดูดอกงามบ่ตาฝรั่งอืมนั่นดอกน้อยมันก็จ่งไว้เนาะ
สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ตากับยายก็มีเวลาได้มาจอบเบิ่งเห็ดที่จ่งไว้นั่นแหล้วค่ะพ่อพี่น้องเบิ่งแหน่ <laughs> ก็ใหญ่อยู่แต่ว่าก็แมงก็กินเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะ แบ่งปันกัน คนละครึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือเพิ่นว่าเนาะของธรรมชาติเนาะธรรมชาติก็กินเพิ่นคือกันเราก็แบ่งเพิ่นมากินคือกันค่ะว่าพี่น้องเนี่ยตรงนี้ก็ถูกกินไป แต่ก็บ่เป็นหยังแต่ตรงนี้ยังอยู่ยังหลายอยู่ขอนอื่นก็ยังหลายอยู่ขอนนี้เบิดไปก็บ่เป็นหยังเออมาตัดกอนี้เอ้าดึงออกได้เลยบ่อืมบ่งามๆดอกกำลังงามๆอืม
Yeah, that's the old ones we found, right?
อือฮึดอกนี้ก็ถูกกินไป <laughs> ก็บ่เป็นหยัง เอาที่เพิ่นเหลือไว้ ของธรรมชาติโอ้ไว้เพิ่นกินซะเนาะทางนั้นก็ถูกกินไปคือกันบ่เป็นหยังยายหาเอาดอกใหม่เห็นบ่ค่ะพ่อพี่น้องอยู่เทิงต้นไม้ว่ะเฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ตาฝรั่งเจ้าปีนขึ้นไปเด้อน่ะขึ้นไปเอาน่ะยังงามๆเลยพู้นน่ะบักหลายหนึ่งอุยุอยู่นั่นแม่นเบิดเดะน่ะพ่อพี่น้องปีนเด้อเจ้า ปีนเด้อเจ้าตาฝรั่งพู้นน่ะเพิ่นน่ะขึ้นได้พู้นน่ะระวังเด้อ careful <laughs> เบิ่ง แว่แว่มาซูมอยู่ ยังบักสูงอยู่ขึ้นได้แนวใด ลงมาลงมาครับ
Sam, Sam, oh.
เอาบ่ได้ดอกไปไปเรา ขึ้นไป
No chance.
I think we have to go home.
My secret weapon.
เว้ย
Oh.
มันมีไม้ลับเพิ่นว่ามันมีของลับสิโซ่มีน่า ยายก็ว่ามันกล่องอีหยังยาวๆโอ้ยคักแล้วตาฝรั่งไงนี่พี่น้อง ซื้อไม้มาต่อยเอาเห็ดโอ้ย โอ้โห
Oh, smell them, Annie. Smell. My God, they smell delicious. Smell.
โอ้ยหอมอย่างแซ่บพุ่นนะ
Oh,
หอ มหอมหอมแบบแซ่บเลยพุ่นนะอืม
oh, pity I missed some. They smell delicious.
ตัดเอาตัดอีกเออมันเป็นหลายอยู่ค่ะพี่น้อง Pick the front foot เนี่ยเออ
I think there's some up there I need to let go.
เอาลงมาเร็วๆ
Ah, I need to cut the top one. Oh,
เออ
good catch.
เออยังจะเห็นน้ำยายบ่แล้วพ่อพี่น้องเห็นน้ำยายบ่ <laughs> มันก็มืดจักหน่อยนะตกลงมาเออแต่ฝรั่งเก็บได้พอดีเอามือรับเอาได้พอดีหอม
They smell delicious, man. They really do smell tasty.
คือบ่เห็นล่ะ เห็ดข้างนั้นเด้อดำๆน่ะคือก้อนโคโลเคเล <laughs> อื้อ มันลงมาอีกแล้ว มันบอกทางนั้นตากำลังไอ้ตัดเนาะ อุ้ยหล่นมาอีกแล้วอืมเดี๋ยวเดี๋ยว
All the pieces before they get
ยายเก็บกันเด้อพ่อพี่น้อง
Oh my God. This smells bloody delicious.
ตาฝรั่ง
Look, there.
อืม นี่
There.
อืม มันเปียกเนาะค่ะพ่อพี่น้องฝนตกยายก็เลยบ่อยากตั้งกล้องไว้ ยายต้องถือเอา ภาพอาจจะบ่นิ่งแน่เด้อค่ะพ่อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ เอาลงมาอีก เอาลงมาอีกโน่นตาฝรั่ง ยังอยู่ สุดๆแต่สีดอกไง ตัดลงมาอีก ละเออ ตกลงมาแล้ว I think two that side, yeah. อีกสองนั่นแหละสองกอนะ สีดอกสีใหญ่แน่เห็นบ่นะพี่น้อง เห็นน้ำยายบ่ ภาพอาจจะมืดแน่เด้อค่ะ เอาตกน้อยละอือนั่น อีกกอหนึ่งโอเค นอกจากนั้นก็เหลือไว้ อืม นั่น เก็บมาเฮาตาฝรั่งดอกกำลังงามๆเหลือยังข้างบนก็หลายอยู่แต่ว่า เอาไว้หั่นซะก่อน เดี๋ยวมื้อ มีเวลาว่างก็จั่งมาเบิ่งอีก แต่มันใหญ่ แล้วเขาไปเนาะเห็นไหม เป็นบัวขาวๆนะ ใส่กระเป๋า <laughs> Have good hat. อืมเห็นบ่ครับพี่น้องนั่นเป็นในถุงตาฝรั่งโอ้ย อืมอืมตัดเอาเบิ่งดูดอกงามบ่ตาฝรั่งอืมนั่นดอกน้อยมันก็จงไว้เนาะดอกงามงามเนาะพ่อพี่น้องเนี่ยสียังงามๆยังแข็งๆอยู่เลยนี่ตรงเนี้ยอยู่ใต้อยู่ใต้ตรงนี้พ่อพี่น้องดอกอ่อนๆมันก็ถือกินเบิดทั้งนั้นออกมาเป็นหวีบ่ได้ดอกเนาะพ่อพี่น้องก็ยากอยู่แต่ว่าเป็นหยังดอกตัดมาเทื่อละดอกก็ได้เนาะค่ะพ่อพี่น้องมันอยู่สนสนขอนใหม่พอดีฝนก็เริ่มตกนะแล้วฝรั่งที่จมมาเป็นหวีได้บ่มันยังแข็งอยู่เนาะค่ะพี่น้องดอกบ่ทันเฒ่ามันก็ออกยากอยู่เด้ <laughs> แต่ฝรั่งที่ตัดออกมาแบบเป็นหวีเป็นหวีใส่ก็ออกเทื่อละดอกก็เฒ่า
Beautiful.
ฝนก็เริ่มตกแล้วก็ได้
Well, it's because of the way the angle they're in, can't get them. Look at these little, uh, what do you think they are?
Something eating. I don't know.
มันมีแต่สลัก
It's old.
<laughs> ไม่เอียงจอมันก็ไม่นะ <laughs> นั่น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 ดอกงามๆเลย ซุปแป้งทอดไปซุปแป้งทอด กับแกล้ม <laughs> เนาะค่ะพ่อพี่น้องพอดีเลยพอดีเลย <laughs> หามุม <laughs> หามุมเนี่ยดอกน้อยๆก็ยังมีอยู่เด้อ จงไว้หามันใหญ่เนาะพ่อพี่น้องแม่น่ะหามันใหญ่เด้ก็สิมาจอบเบิ่งอีก อืมงามๆเลย พอดีนี่ดอกส่ำนี้พอดีพอดีแซ่บไว้หั่นละพอแล้วได้หลายแล้วอ้าวที่ต้นเอลเดอร์อีก ตัดมาเฮาตาฝรั่งอืมอืมอืมก้อนอีกมาตัดมาทำความสะอาดไปพร้อมเบิดเด้อเฮ็ดจั่งสะอาด
Again, that is.
เริ่มล่มแล้วบัดนี้ โอ้ย อันนี้เกิดอยู่ต้นเอลเดอร์ อยู่นำ กันเลยก็เห็ดหูหนู
Need to sharpen the knife, I think.
มันบ่คมดอกมีดน่ะ ถ้ามันปาดเห็ดมันถูกนิ้วคนพู้น ถูกมือคนพู้นมันจั่งสิคม
Hard.
โอ้ย so good.
This one nice as well.
เบิ่งมือตาฝรั่งไปก่อน ตัดแล้วจั่งเบิ่งเห็ด <laughs> งามอยู่เด้อ เกิดอยู่ต้นเดียวกันเลยกับเห็ดหูหนู ต้นเอลเดอร์ แม่ยังอ่อนๆงามๆเลย ดอกมันอ่อนๆงามๆก็จะสีออกดำๆเนาะพ่อพี่น้อง สีคล้ำๆ ซุมนี้ก็ยังบ่เฒ่าคือกัน จะออกสีอยากขาวๆจั่งซี้นะ เบิดดอกบักใหญ่นะ มันจั่งสิ ก็สิเริ่มเฒ่า แต่นี่มันยังหนุ่มอยู่ อืม อืม ยังงามๆเลย สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ชมแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ